Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
โอ
เมื่อนั้น้ญาติกันเป่าเค้ก
ขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เป่าเป่าเป่าสามรอบสี่รอบ
เยี่ยม
เยี่ยม
บักกลับไปกัน
จ้ะ
แต่จะเบอร์
Happy birthday to you
เอาบ่ทัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกของหนู
เอาพี่กันเป่างานเป่าไปแล้วรอบนึง
อ่ะ อ่ะสลับไปสลับมา
กินก่อน
เดี๋ยวต้องปรับเดี๋ยวต้องเป่าเดี๋ยวต้องปากกลับไปกันที่หนึ่งนะ
อืม อันนี้นิดนิดของทานนี่นะ
หนึ่งนะ
ร้องก่อนสิ
Happy birthday, happy birthday,
Birthday Happy birthday Happy birthday to
happy birthday to you.
you.
โอเค
วันแรกขึ้นไปยืนทั้งโต๊ะไปฟ้อน
จ้ะอ่ะกินได้ยัง
กินเลยไม่ได้
น้องกันนะบ่จับน้องขึ้นถึงเวที
อืม
ให้ไปฟ้อนอยู่ทั้งเวทีมันโอ้ย
ได้
เดี๋ยว
ไม่ทันไม่ทัน
ค่อยๆเป็นค่อยไป
ไม่ทัน
จ้า อ่ะ
ก็กินได้
อ่ะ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 ทีเนี้ย ร้องเพลงกันเลย
อาเจ๊ขี่พระ
มาเดี๋ยวชุบปะกอช่วยไหมพัดลม เป่าพัดเพชรเป่าพัดลมออก เดี๋ยวปิดพัดลมให้
อย่าเพิ่งกิน
Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
เด โอ
เมื่อนั้น้ญาติกันเป่าเค้ก
ขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
เป่าเป่าเป่าสามรอบสี่รอบ
เยี่ยม
เยี่ยม
บักกลับไปกัน
จ้ะ
แต่จะเบอร์
Happy birthday to you
เอาบ่ทัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกของหนู
เอาพี่กันเป่างานเป่าไปแล้วรอบนึง
อ่ะ อ่ะสลับไปสลับมา
กินก่อน
เดี๋ยว
อืม
ต้องปรับเดี๋ยวต้องเป่าเดี๋ยวต้องปากกลับไปกันที่หนึ่งนะ
อันนี้นิดนิดของทานนี่นะ
หนึ่งนะ
ร้องก่อนสิ
Happy birthday, happy birthday,
Birthday Happy birthday Happy birthday to you.
happy birthday to you.
โอเค
วันแรกขึ้นไปยืนทั้งโต๊ะไปฟ้อน
จ้ะอ่ะกินได้ยัง
กินเลยไม่ได้
น้องกันนะบ่จับน้องขึ้นถึงเวที
อืม
ให้ไปฟ้อนอยู่ทั้งเวทีมันโอ้ย
ได้
เดี๋ยว
ไม่ทันไม่ทัน
ค่อยๆเป็นค่อยไป
ไม่ทัน
ใช่ไหมค่ะ
ไปชมเลยค่ะ
ไปจอแล้วค่ะ
ไป
ไป กันเถอะ ค่ะ นี่ไม่เสียไปทำไม ไม่เสียไปทำไม ไม่เสียไปทำไม อันนาจะตกแล้ว อันนาจะตกน้ำแล้ว อันนาจะตกน้ำอ่ะ แม่แม่ แม่ แม่แม่ แม่จับมือหน่อยสิไปดูอีกครั้งหนึ่ง แม่แม่ไปกันเถอะไปกันเถอะไม่ลง มาไปลงไปลง ไป ลงไปลงว่ายน้ำเล่น เล่เล่เล่ แม่จับมือหน่อยสิ แม่จับมือหน่อยสิ แม่จับมืออ่ะ แม่แม่
อร่อยไหม
อร่อย
หมอหนึ่ง
จะทำไง
เอาแนวกินไปส่ง หมอหนึ่งอีกผู้หญิง
จะของแม่นะ
มหาลัยอีก
เราจะเลย
ไม่นา
ที่ต้นน้ำ
เชือกสั้นจะผูกได้หรือเปล่าไม่เอาเชือกยาวมา
อร่อยไหม
เชือกสั้น
อร่อย
ไปซื้อที่ไหนคะ
มาดูดูนะแต่ชีวิตจะไปชีวิต
<laughs>
ดูที่ต้นน้ำตา กินไก่ตับบัวด้วย กินไก่กับเซเว่นเซเว่นกับ
กินเลย
อืม
ตู้ห้องเก็บของ มีมีดตัดไหม
ต้นน้ำ ต้นน้ำ
มีมีดตัดเชือกไหม
สวยเหรอชุดสีชมพูแสนสวย ไหนดูซิเป็นไงสุภาพยึกยักยึกยักไหม
คิดว่าสิ
ดูซิสุภาพยึกยักไหม
กินค่ะ
ส่องคงไม่เห็นรูปหรอกคนว่างดูแล้ว
แม่มันจะไป ไหนเนี่ย ไปกลัวหรือไม่ใช่ไปกลัวไปกลัว ไปกลัว ฮ่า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 
หัวหน้าเบิ่งก็ได้สูงต่ำดำแดง
เนี่ย
โอ
ก็ถามหัวหน้าเบิ่งเด้อ
้ ผู้งามเปิ้นเบิ่นแหละเนาะสาวมาดีสอนเนาะ จ้า
ตัวใหญ่ส่ำใดสูงส่ำใด
จ้า
ก็ถามหัวหน้าเบิ่งเพิ่นคือจะบ่ตัวดอกเนาะ
โอ้ยบ่ตัวคนเด้ตัวบ่เป็น
จ้า
จ้า
เอาบ่ทั่วดินเนาะปีกับไก่จะลง
อืม ขอบคุณค่ะแล้วก็
ห้า
พูดดีๆหน่อย
มา ผมมาตรึงที่กลางเกศา สร้อยเพชรนิลจินดาที่ต่างไปหามาไว้ ครอง
ขอบคุณค่ะแล้วก็
ห้า
พูดดีๆหน่อย
หัวหน้าเบิ่งก็ได้สูงต่ำดำแดง
เนี่ย
โอ
ก็ถามหัวหน้าเบิ่งเด้อ
้ ผู้งามเปิ้นเบิ่นแหละเนาะสาวมาดีสอนเนาะ
ตัว
จ้า
ตัวใหญ่ส่ำใดสูงส่ำใดก็ถามหัวหน้าเบิ่งเพิ่นคือจะบ่ตัวดอกเนาะ
จ้า โอ้ยบ่ตัวคนเด้ตัวบ่เป็น
จ้า
จ้า
เอาบ่ทั่วดินเนาะปีกับไก่จะลง
อืม
แล้วมันจะไป ไหนเนี่ย ไปกลัวหรือไม่ใช่ไป กลัวไปกลัว ไปกลัว ฮ่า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 
สวยเหรอชุดสีชมพูแสนสวย ไหนดูซิเป็นไงดูภาพยึกยักยึกยักไหม
คิดว่าสิ
ดูซิดูภาพยึกยักไหม
กินค่ะ
ส่องคงไม่เห็นลูกหรอกคนว่างดูแล้ว
นั่งลูกนั่ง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 ไม่ยืนนั่งนั่งมันจะเลื่อนตกตกตก หนูไม่ทำแบบนั้นลูก โอเคลงมาลงมา ปล่อยปล่อยปล่อย ขาจะชี้ค่อยๆโอ้ตายตายตายอึ๊บโอ้ยอ้วนอ้วนมันลงไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ตุนไปแล้ว
ไม่นา
ตัวน้ำ
เชือกสั้นจะผูกได้หรือเปล่าไม่เอาเชือกยาวมา
อร่อยไหม
อร่อย
ไปซื้อที่ไหนคะ
มาดูนะแต่ที่เว่นจะไปเซเว่น ดูชื่อตัวน้ำตา กินไก่ตับบัวด้วย กินไก่กับเซเว่นกับ
กินแล้ว
อืม
ที่ห้องเก็บของ มีมีดตัดไหม มีมีดตัดเชือกไหม
อร่อยไหม
อร่อย จะทำอะไร
<laughs>
จะของแม่นะเราจะเลย จับมา แม่แม่ ใช่ไหมค่ะ
ไปชมเลยค่ะ
ไปต่อเลยค่ะ
ไป
ไป กันเถอะ ค่ะ นี่ไม่เสียไปทำไม ไม่เสียไปทำไม ไม่เสียไปมากันเถอะไปกันเลย อันนาจะตกแล้ว อันนาจะตกน้ำแล้ว แม่นาจะตกน้ำอ่ะ แม่แม่ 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 แม่แต่เมื่อมาสิ ก็ดูอีกครั้งหนึ่ง แบแบไปกันเถอะไปกันเถอะไม่ลง มาไปลงไปลง ไปลงไปลงว่า น้องเว เว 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 แม่จับมือหน่อยสิ แม่จับมือหน่อยสิ